พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนเรานะครับ ว่าเกิดมาแล้วอย่าเป็นเหมือนสี่อย่างต่อไปนี้ อย่างที่หนึ่งคือเหมือนปิงปอง ปิงปองเวลาคนเขาเล่นกันจะต้องตีจะต้องตบลูกปิงปอง มนุษย์เราเกิดมาแล้วอย่าปล่อยให้ความโลภมันเข้ามาตบมาตีเรา เพราะถ้าความโลภเข้ามาตบตีชีวิตเราจะมีแต่ความทุกข์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9 ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทฤษฎีพอเพียง ทรงสอนให้พวกเราคนไทยรู้จักพอนะครับ คือพอเพียง พระเดชพระคุณพระศาสนโสภณแจ่มจตสโล ก็นิพนธ์เอาไว้ว่า ความไม่พอใจจนเป็นคนเข็น พอแล้วเป็นเศรษฐีมหาศาล จนทั้งนอกจนทั้งในไม่ได้การ จงริอ่านแก้จนเป็นคนพอ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าให้รู้จักลดละเลิกความชั่วทั่วทุกอย่าง เสกสรรสร้างความดีที่สดใส ประพฤติธรรมชำระล้างทุกข้างใน ดูแลใจของตนพ้นความโลภ อย่างที่สองท่านบอกว่าอย่าเป็นเหมือนฟุตบอล ฟุตบอลเวลาเล่นกันก็จะเตะลูกฟุตบอล มนุษย์อย่าปล่อยให้ความโกรธมันมาเตะ เพราะถ้าปล่อยให้ความโกรธเข้ามาเตะแล้วเนี่ยบางทีก็ด่ากันฆ่ากันขึ้นโรงขึ้นศาล เดือดร้อนนอนทุกข์กัน ท่านจึงสอนว่าโกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อน จะนั่งนอนก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส แล้วยังดื้อด้านโกรธจะโทษใคร หัดทำใจไม่ให้โกรธโปรดทำดู อย่างที่สามอย่าเป็นเหมือนจิ้งหรีดนะครับ จิ้งหรีดนั้นอยู่กันด้วยดีมีสามัคคีธรรม รักกันยิ่งพี่ดีกันยิ่งน้อง แต่พอมนุษย์จับเอามาปั่นหัวเท่านั้นแหละ ก็ทะเลาะกัน ก็ตีกันแล้วก็กัดกัน มนุษย์อย่าปล่อยให้โมหะความโง่เขลาเบาปัญญามาปั่นหัวมาเป่าหู อย่าเชื่อง่ายนะครับ เวลาใครเขามาเป่าหูมาปั่นหัว ดึงฟ้าต่ำทำหินแตกแยกแผ่นดินหมิ่นเบื้องสูง เพราะเป็นเรื่องที่ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาให้ถ่องแท้ อย่าเชื่อง่าย อย่างที่สี่อย่าเป็นเหมือนลา ลานั้นจะถูกจูงไป มนุษย์อย่าถูกอวิชชาปล่อยให้อวิชชาความโง่เขลาเบาปัญญามาจูงจมูกนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์จึงสอนว่าจงเตือนตัวเองให้ดี เตือนใครไม่ดีเท่าเราเตือนตัว ฝึกอะไรไม่ดีเท่าเราฝึกตัว ฟ้องใครไม่ดีเท่าเราฟ้องตัว ตัดสินใครไม่ดีเท่าเราตัดสินตัว ดูอะไรไม่ดีเท่าเราดูตัว รู้อะไรไม่ดีเท่าเรารู้ตัว และชนะใครไม่ดีเท่าเราชนะตัว